ช้างตัวใหญ่ยืนขวางถนน ดวงตาสีดำขลับจ้องมองตรงมา งวงยกขึ้นสูงราวกับกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง รถยนต์ทุกคันหยุดนิ่งไม่มีใครกล้าขับผ่าน เสียงร้องของมันดังสะท้อนกลางป่า ไม่ใช่เสียงคำรามเกรี้ยวกราด แต่เป็นเสียงแห่งความเจ็บปวด อากาศอวลไปด้วยกลิ่นฝุ่นและไอดิน ใบไม้บนต้นไหวสะเทือนตามแรงลมที่พัดผ่าน ผู้คนในรถเริ่มกระซิบกระซาบกันด้วยความหวาดหวั่น บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ บางคนเปิดกระจกเพ่งมองด้วยความสงสัย แต่แล้วเสียงร้องของช้างก็ดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน งวงของมันฟาดลงบนพื้นถนนอย่างรุนแรง เศษดินและฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว ราวกับมันพยายามสื่อสารบางอย่าง แต่ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่มันต้องการ ทันใดนั้นเองช้างย่อตัวลง คุกเข่าลงกับพื้นถนน ดวงตาของมันเปี่ยมไปด้วยความววร ไม่มีความก้าวร้าวไม่มีความโกรธเกรี้ยว มันไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่มันกำลังขอความช่วยเหลือ ริมถนนใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ มีร่างหนึ่งนอนนิ่งไม่ไหวติง มือของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด และข้างกายเขามีลูกช้างตัวเล็กๆนอนอยู่ ตัวสั่นไหวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงหายใจแผ่วเบาและอ่อนแรงลงทุกขณะ ช้างใหญ่หันมาจ้องทุกคนอีกครั้ง มันร้องเรียกด้วยเสียงสะเทือนใจ ไม่มีใครกล้าขยับ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างเล็กของลูกช้าง มันนอนนิ่งตัวสั่นเทา ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ช้างใหญ่เอางวงแตะตัวลูกของมันเบาๆ ราวกับกำลังปลอบโยน เสียงร้องของมันดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายคนหนึ่งเปิดประตูรถช้าๆ ก้าวออกมาอย่างระมัดระวัง ใบหน้าเขาเคร่งเครียด แต่แววตาเต็มไปด้วยความเห็นใจ เขายกมือขึ้นสูงแสดงให้ช้างเห็นว่าเขาไม่มีอันตราย ก้าวเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ทุกคนในรถกลั้นหายใจ ลมหายใจของชายคนนั้นหนักหน่วง เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ดินใต้เท้าเปียกชื้นจากน้ำค้างยามเช้า กลิ่นเหงื่อของตัวเองปะปนกับกลิ่นโคลนจากพื้นถนน ช้างใหญ่จ้องมองเขาไม่กระพริบตา งวงของมันกระตุกเล็กน้อย เหมือนลังเลว่าจะเชื่อใจหรือไม่ แต่ลูกช้างกำลังอ่อนแรงลงทุกวินาที ดวงตามันเริ่มหลับลงช้าๆ ลมหายใจของมันแผ่วลงจนแทบไม่ได้ยิน ช้างใหญ่สะบัดหูร้องขึ้นสุดเสียง ร่างมันสั่นสะท้าน ขาใหญ่ย่อตัวลงต่ำกว่าเดิม มันรู้ว่ากำลังจะเสียลูกไป ชายคนนั้นรีบเร่งฝีเท้า ทรุดตัวลงข้างลูกช้าง มือแตะไปที่ลำตัวของมัน รู้สึกถึงไออุ่นที่กำลังจางหาย เขาหันกลับไปตะโกนเรียกคนในรถ ขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่ทุกคนยังคงลังเล ไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปใกล้ เสียงช้างใหญ่คำรามต่ำในลำคอ เหมือนจะขอร้องและข่มขู่ไปพร้อมกัน ชายคนนั้นหันกลับมามองหน้ามัน สบตากับดวงตาดำขลับที่เต็มไปด้วยน้ำตา เขาไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ต้องทำบางอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ชายคนนั้นสูดหายใจลึก มือของเขาสั่นแต่เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาค่อยๆลูบตัวลูกช้าง รู้สึกถึงแรงสั่นไหวจากร่างเล็กที่อ่อนแรงลงเรื่อยๆ ช้างใหญ่ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม งวงของมันแตะลงบนไหล่ของชายคนนั้น ราวกับขอร้องให้ช่วยชีวิตลูกของมัน ดวงตาของมันฉายแววอ้อนวอน ชายคนนั้นเงยหน้ามองรอบตัว ไม่มีใครกล้าออกจากรถ ทุกคนทำได้แค่ดูเหมือนถูกความกลัวตรึงร่างไว้ เขากัดฟันแน่นตัดสินใจเรียกใครสักคน ใครก็ได้ เอาน้ำมาให้มันหน่อย ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่แล้วหญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกจากรถ มือของเธอถือขวดน้ำไว้แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล แต่เธอรวบรวมความกล้าแล้วรีบวิ่งเข้ามา ช้างใหญ่สะบัดหูร่างมันตึงเครียด แต่ไม่ได้ขยับเข้ามาขัดขวาง หญิงสาวย่อตัวลงเปิดขวดน้ำ มือของเธอสั่นเมื่อพยายามรินน้ำลงที่ปากของลูกช้าง หยดน้ำไหลซึมผ่านริมฝีปากเล็กๆ แต่ไม่มีแรงพอจะกลืนมันลงไป ชายคนนั้นขมวดคิ้วใจเต้นแรง มันต้องได้หมอมันกำลังจะไม่ไหว เสียงของเขาสั่นเครือ แต่เวลานี้ไม่มีใครสนใจเรื่องความกลัวอีกแล้ว ชายอีกสองคนวิ่งออกมาจากรถ คนหนึ่งรีบโทรศัพท์หาสัตวแพทย์ อีกคนหยิบเสื้อแจ็คเก็ตตัวเองออกมา พยายามห่อตัวลูกช้างเพื่อให้มันอบอุ่นขึ้น เสียงหายใจของลูกช้างยังคงแผ่วลงเรื่อยๆ ช้างใหญ่ส่งเสียงร้องต่ำ เหมือนใจของมันกำลังจะแตกสลาย ชายคนนั้นกัดฟันแน่นมองไปที่ถนน ต้องทำให้เร็วต้องช่วยให้ทัน ไม่เช่นนั้นลูกของมันจะต้องจากไปต่อหน้าต่อตาแน่ๆ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากระยะไกล ไฟหน้ารถกระพริบเป็นสัญญาณ รถของสัตวแพทย์กำลังเร่งเข้ามา ชายคนนั้นหันไปมองทันที ความหวังกลับมาในดวงตา แต่ลูกช้างยังคงนอนนิ่ง ลมหายใจมันแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ช้างใหญ่เริ่มเดินวนรอบตัวลูกของมัน งวงแตะสัมผัสร่างเล็กเบาๆ ราวกับปลุกให้ตื่นขึ้นมา แต่ลูกของมันไม่ขยับเลย สัตวแพทย์กระโดดลงจากรถ รีบคว้ากระเป๋ายาวิ่งตรงเข้ามา ถอยออกไปก่อนเขาตะโกน ทุกคนหลีกทางให้ทันที แม้แต่ช้างใหญ่ก็ยังหยุดนิ่ง เฝ้าดูด้วยแววตากังวล สัตวแพทย์คุกเข่าลงข้างร่างลูกช้าง เอามือแตะที่อกมัน สัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแผ่วเบา เขาหยิบเข็มฉีดยาออกมา มือของเขามั่นคงแม้สถานการณ์กดดัน เราต้องกระตุ้นให้มันฟื้น เขาพูดขณะฉีดยาลงไปช้าๆ ทุกสายตาจับจ้อง เงียบกริบราวกับไม่มีใครกล้าหายใจ ผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที เปลือกตาของลูกช้างกระตุกเบาๆ แล้วขยับขึ้นช้าๆ เสียงลมหายใจเริ่มดังขึ้น มันกระพริบตาช้าๆ ก่อนจะส่งเสียงครางเบาๆ ช้างใหญ่ร้องก้องไปทั่วป่า มันยื่นงวงมาสัมผัสลูกของมัน ลูกช้างตอบสนอง พยายามขยับตัวแม้ยังอ่อนแรง ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ยังไม่ทันได้ดีใจเต็มที่ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากแนวป่า เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบ สายตาของช้างใหญ่ตื่นตระหนกขึ้นอีกครั้ง มันหันขวับไปทางต้นเสียง ส่งเสียงร้องเตือนก้องกังวาน ร่างมันแข็งเกร็งราวกับเตรียมพร้อมปกป้องลูกของมัน ชายคนนั้นขมวดคิ้วหันไปมองตาม เงาดำเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ บางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ ทุกอย่างเงียบกริบ แม้แต่ลมก็หยุดพัด ทุกสายตาจับจ้องไปที่พุ่มไม้ ช้างใหญ่ยกงวงขึ้นสูง ส่งเสียงร้องก้องไปทั่ว เสียงนั้นดังกังวานกดดันราวกับคำเตือน ชายคนนั้นกำหมัดแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง เงาดำนั้นเคลื่อนใกล้เข้ามา กิ่งไม้สั่นไหวอย่างผิดปกติ ร่างสูงใหญ่ก้าวออกจากเงามืด เป็นชายคนหนึ่ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แววตาแข็งกร้าวและหวาดระแวง มือของเขากำมีดแน่น ชายคนนั้นรู้ทันทีว่าคนแปลกหน้าคนนี้อันตราย ทุกคนเริ่มถอยหลัง แม้แต่สัตวแพทย์ก็หยุดมือ เฝ้าดูอย่างระมัดระวัง ช้างใหญ่ขยับตัวก้าวเข้าไปขวางระหว่างลูกของมันกับชายคนนั้น ส่งเสียงขู่ต่ำในลำคอ แต่ชายแปลกหน้าไม่หยุดเดิน เขาก้าวเข้าใกล้ช้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ริมฝีปากของเขาแสยะเป็นรอยยิ้ม สัตว์ตัวนี้ข้าเล็งมันมานานแล้ว เสียงของเขาแหบแห้งและเย็นชา ชายคนนั้นรู้ทันที คนแปลกหน้าคนนี้เป็นพรานเถื่อน เขามาที่นี่เพื่อฆ่าช้าง และตอนนี้เขาจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวาง ช้างใหญ่ส่งเสียงร้องกึกก้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่า ดวงตามันลุกวาวเต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดระแวง มันย่อตัวลงเล็กน้อย งวงยกสูงร่างเกรงเตรียมปกป้องลูกของมัน ชายคนนั้นยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง มือเริ่มสั่นแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่พรานเถื่อน ชายแปลกหน้ายังคงก้าวเข้ามาใกล้ มีดในมือของเขาเป็นใบมีดยาวเปื้อนคราบสนิมและรอยเลือดเก่า ถอยไปซะ เสียงของเขาเย็นชาราบเรียบ แต่แฝงไปด้วยความอำมหิต ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าทำอะไร สัตวแพทย์มองชายคนนั้นด้วยสายตาตื่นตระหนก หญิงสาวที่ถือขวดน้ำไว้แน่นเริ่มหายใจถี่ขึ้น เธอถอยหลังช้าๆกลัวว่าอีกฝ่ายจะทำร้าย แต่พรานเถื่อนไม่สนใจใครเลย สายตาของเขามีเพียงร่างของช้างใหญ่ งาแบบนี้ข้าขายได้หลายล้าน เขาพูดพลางยิ้ม มือกระชับมีดแน่นขึ้น ช้างใหญ่ส่งเสียงคำรามต่ำ ดินใต้เท้ามันสั่นไหวเล็กน้อย งวงของมันแกว่งไปมาอย่างระแวดระวัง ชายคนนั้นรู้ดี ถ้าปล่อยให้พรานเถื่อนเข้ามาใกล้กว่านี้จะต้องเกิดเรื่องร้ายแรงแน่ เขากัดฟันแน่น สมองคิดหาทางออก แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไร พรานเถื่อนพุ่งตัวเข้าใส่ช้างใหญ่ทันที มีดในมือของเขาเงาวาบท่ามกลางแสงไฟจากรถ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ช้างใหญ่คำรามเสียงดังสุดชีวิต ร่างมหึมาของมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว งวงมหาศาลเหวี่ยงฟาดไปที่ร่างของพรานเถื่อนเต็มแรง เสียงกระแทกดังสนั่น พรานเถื่อนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้อย่างจัง ร่างของเขาร่วงลงกับพื้น เลือดสีเข้มไหลออกมาจากปาก เสียงครางเบาๆหลุดออกมา แต่เขาไม่มีแรงจะลุกขึ้นอีกแล้ว ชายคนนั้นมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นแรง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป ร่างของพรานเถื่อนยังคงนิ่งอยู่ตรงนั้น มือของเขายังจับมีดไว้ แต่ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับนิ้ว ช้างใหญ่ยืนตระหง่านเหนือร่างของเขา ส่งเสียงหึ่มต่ำๆข่มขู่ ลูกช้างที่ยังอ่อนแรงเงยหน้าขึ้นมองแม่ของมัน ราวกับรับรู้ถึงความปลอดภัยอีกครั้ง ชายคนนั้นถอนหายใจยาว แต่ในขณะเดียวกัน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากแนวป่าอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหลายคู่กำลังใกล้เข้ามา ใบไม้ไหวสถาน เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบ เงาดำหลายร่างเคลื่อนออกมาจากป่าลึก แสงไฟหน้ารถส่องกระทบ เผยให้เห็นชายฉกรรจ์หลายคน แต่ละคนถือปืนล่าสัตว์ สายตาพวกเขาดูร้าย และมองตรงมาที่ช้างใหญ่ ชายคนนั้นรู้ทันที พวกนี้เป็นพวกเดียวกับพรานเถื่อน ผู้นำของกลุ่มก้าวออกมา เป็นชายร่างสูงใหญ่ไว้เคราหนา ดวงตาของเขาเย็นชา เหมือนคนที่ฆ่ามานับไม่ถ้วน เขากวาดตามองไปรอบๆ แล้วจ้องไปที่ร่างพรานเถื่อนที่นอนนิ่ง เกิดอะไรขึ้น เสียงของเขาเรียบแต่ทรงอำนาจ ชายคนนั้นเม้มปากแน่น ไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร แต่ช้างใหญ่ตอบแทนเขา มันส่งเสียงร้องกึกก้อง เสียงดังกังวานสะเทือนไปทั่วป่า งวงยกสูงร่างขยายตัวเต็มที่ มันกำลังเตรียมต่อสู้ ชายเคราหนาแสยะยิ้ม สัตว์ตัวนี้ดุร้ายดี งามันต้องแพงแน่ เขาเอ่ยพลางยกปืนขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วแตะไกปืน ชายคนนั้นรู้ทันทีว่าต้องทำอะไร ไม่มีเวลาให้ลังเลอีกแล้ว เขาพุ่งตัวไปข้างหน้า คว้าก้อนหินจากพื้น แล้วขว้างไปที่ชายเคราหนาเต็มแรง เสียงกระทบดังปึก หินกระแทกเข้าที่แขน ปืนในมือกระตุกวูบ กระสุนนัดแรกลั่นออกไป แต่ไม่ตรงเป้าหมาย เสียงปืนดังสะท้อนไปทั่ว ช้างใหญ่สะดุ้งเฮือก มันคำรามเสียงดัง ลูกช้างส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด ชายเคราหนาเหลือบมองแขนตัวเอง แววตาของเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นโทสะรุนแรง แกกล้าขัดขวางฉัน เขาขบกรามแน่น แล้วตะโกนสั่งลูกน้องทันที ฆ่าพวกมันให้หมด เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ชายคนนั้นรู้ว่าตอนนี้มีเพียงสองทางเลือกเท่านั้น สู้หรือไม่ก็ต้องตาย ชายคนนั้นพุ่งตัวหลบกระสุนทันที เสียงปืนดังสนั่น กระสุนเจาะเข้าไปในเปลือกไม้ สะเก็ดไม้ปลิวกระจาย เขาหอบหายใจถี่ เหงื่อไหลซึมทั่วร่าง แต่ไม่มีเวลาให้คิดมาก สายตากวาดไปรอบๆหาทางหนี ช้างใหญ่คำรามอีกครั้ง เสียงของมันสะเทือนเข้าไปถึงขั้วหัวใจ งวงแกว่งไปมาเตรียมพร้อมต่อสู้ ลูกช้างตัวสั่นแต่ยังพยายามยืนข้างแม่ ชายเคราหนายิ้มเย็น เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง เล็งไปที่หัวช้างใหญ่ ชายคนนั้นเบิกตากว้าง มือคว้าก้อนหินอีกก้อน แต่คราวนี้สายเกินไป นิ้วของชายเคราหนาแตะไกปืนแล้ว เสียงปืนดังลั่น แต่กระสุนนั้นไม่เคยถึงเป้าหมาย ช้างใหญ่พุ่งตัวไปข้างหน้าเต็มแรง ร่างมหึมาของมันกระแทกเข้าใส่ชายเคราหนา เสียงกระดูกลั่นดังสนั่น ร่างของเขาปลิวไปชนกับต้นไม้ เสียงร้องของเขาขาดหาย ร่างแน่นิ่งอยู่กับพื้น ดวงตายังคงเบิกกว้าง แต่ไร้ชีวิต ลูกน้องของเขาชะงัก ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้ายิงอีก ช้างใหญ่ยืนตระหง่าน ดวงตาของมันยังเต็มไปด้วยโทสะ งวงของมันยกสูง พร้อมจะสังหารทุกคนที่กล้าเข้าใกล้ ชายคนนั้นมองรอบๆ รู้ว่าโอกาสของเขามาแล้ว เขาหยิบมีดที่ตกอยู่บนพื้น แล้วพุ่งเข้าไปหาเหล่าพรานเถื่อนที่ยังเหลือ เสียงกรีดร้องดังขึ้นกลางป่า แต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากเขา มันมาจากพรานที่เหลืออยู่ พวกเขากำลังล้มลงทีละคน เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นดิน แต่ไม่ใช่ฝีมือของเขา เงาดำมหึมาปรากฏขึ้นจากแนวต้นไม้ เสียงคำรามต่ำดังก้อง มันไม่ใช่แค่ช้างใหญ่ตัวเดียวอีกต่อไป มันคือฝูงช้างป่าทั้งฝูง และพวกมันกำลังโกรธเกรี้ยว ดวงตาของพรานเถื่อนที่เหลือเต็มไปด้วยความหวาดผวา มือที่เคยถือปืนมั่นคงกลับสั่นระริก ฝูงช้างป่าก้าวเข้ามาใกล้ เสียงกิ่งไม้หักดังสะเทือนพื้นดิน อากาศอึดอัดไปด้วยกลิ่นสาบสัตว์ ชายคนนั้นแทบลืมหายใจ ดวงตาจับจ้องไปที่ช้างตัวหน้าสุด มันตัวใหญ่กว่าแม่ช้างที่ช่วยเขาไว้ งายาวโค้งดวงตาดุดันราวกับนักรบเก่า มันหยุดอยู่ตรงหน้าศพของชายเคราหนา ยกงวงขึ้น แล้วส่งเสียงร้องกึกก้อง เสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่วป่า เป็นเสียงแห่งความเกรี้ยวกราด และเป็นสัญญาณ พรานเถื่อนที่เหลืออยู่แตกตื่น คนหนึ่งพยายามยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะทันได้เหนี่ยวไกเท้าหนักมหึมาของช้างป่ากระแทกลงบนร่างของเขา เสียงกระดูกแตกดังสนั่น ร่างของพรานคนนั้นแหลกเหลวในพริบตา เลือดกระจายทั่วพื้น ชายคนนั้นมองภาพตรงหน้าด้วยความช็อก แต่ไม่มีเวลาคิดมาก เพราะพรานที่เหลือเริ่มแตกกระเจิงวิ่งหนีเอาชีวิตรอด บางคนล้มลงกลางทาง ก่อนที่งาของช้างตัวอื่นจะแทงทะลุร่างของพวกมัน เสียงร้องโหยหวนดังก้องป่า ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย ฝูงช้างกำลังสังหารเหล่าพรานเถื่อนอย่างไม่ปราณี ดินชุ่มไปด้วยเลือด กลิ่นสาบสัตว์ปะปนกับกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เขารู้ นี่คือความยุติธรรมของป่า ไม่มีใครรอดจากการล่าของช้างที่โกรธแค้น ชายคนหนึ่งพยายามวิ่งหนี แต่ช้างตัวหนึ่งคว้าร่างเขาขึ้นมาด้วยงวง มันเหวี่ยงเขากระแทกต้นไม้ เสียงร่างกระแทกดังลั่น ชายคนนั้นสิ้นใจทันที ไม่นาน ทุกอย่างก็เงียบลง ไม่มีพรานเถื่อนคนไหนรอดชีวิต เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณกระจัดกระจายทั่วพื้นดิน ฝูงช้างป่าค่อยๆสงบลง แม่ช้างที่ช่วยเขาไว้หันกลับมามอง ดวงตาของมันไม่ดุร้ายอีกต่อไป ชายคนนั้นยังคงยืนตัวแข็ง หอบหายใจหนัก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขารู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะฝูงช้างเลือกไว้ชีวิตให้เขา พวกมันกำลังบอกให้เขาออกไปจากที่นี่ และอย่ากลับมาอีก ชายคนนั้นยืนอยู่กลางป่าที่เงียบสงัด เสียงลมหายใจของเขายังหนักอึ้ง รอบตัวเต็มไปด้วยร่างไร้วิญญาณของพรานเถื่อน เลือดซึมลงดินแผ่กลิ่นคาวไปทั่ว แต่ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงปืนอีกแล้ว ฝูงช้างป่าค่อยๆขยับตัว พวกมันหันหลังเดินกลับเข้าไปในความมืดของป่า เงาขนาดมหึมาลับหายไปทีละตัว แต่ก่อนที่แม่ช้างจะจากไป มันหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาสีน้ำตาลเข้มจ้องลึกเข้ามา ราวกับถามว่า เจ้าจะเป็นเหมือนพวกมันหรือไม่ ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย ในแววตานั้นเขาเห็นบางอย่างที่พรานเถื่อนพวกนั้นไม่เคยเห็น มันไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่มันคือผู้พิทักษ์ของป่าแห่งนี้ มือของเขากำแน่น เขารู้แล้วว่าทำไมแม่ช้างถึงคุกเข่าขวางถนนตั้งแต่แรก มันร้องขอให้มีคนช่วยไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อครอบครัวของมันเพื่อป่าแห่งนี้ และตอนนี้ มันไม่ต้องการให้เขาทำอะไรอีกแล้ว แม่ช้างเหลือบมองเขาครั้งสุดท้าย ก่อนจะหันกลับไปเดินช้าๆ ลูกช้างเดินตามหลัง แล้วเสียงฝีเท้าของพวกมันก็ค่อยๆห่างออกไป เหลือเพียงสายลมที่พัดผ่านป่าทึบ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นอีกพักใหญ่ ก่อนจะก้มลงเก็บมีดของเขา เขาไม่ต้องการมันอีกแล้ว แล้วเขาก็หันหลังเดินออกจากป่าไป และสาบานกับตัวเองว่า เขาจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ และจะไม่มีวันเป็นเหมือนพวกมัน เขาจะไม่ใช่นักล่าอีกต่อไป แต่จะเป็นคนที่ปกป้องแทน แล้วเงาของเขาก็ค่อยๆลับหายไปกับแสงจันทร์ที่ส่องผ่านต้นไม้ เหลือไว้เพียงป่าที่กลับคืนสู่ความสงบ และเสียงช้างที่ก้องกังวานจากที่ไกลออกไป ราวกับกล่าวคำลา